ณโรงภาพยนตร์สกาล่าแห่งนี้ ได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นรังปลวก ที่ซึ่งรวบรวมมนุษย์ปลวกพลังบวกไว้ แล้วมนุษย์ปลวกที่ว่าคือใคร แล้วพวกเขามาทำอะไรกัน หนึ่งชั่วโมงนับจากนี้ท่านผู้ชมจะได้พบคำตอบอันน่าอัศจรรย์ในเวที ปลวกพลังบุกปลุกพลังบวก
สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่งานเวทีปลวกพลังบุกที่จะมาปลุกพลังบวกให้กับทุกๆคนแหละครับวันนี้จะมีมนุษย์ปลวกทั้งหมด สิบแปด ชีวิตด้วยกันนะครับมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆท่านแต่ก่อนอื่นก็ต้องทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งก่อนกันละกันนะครับว่าถึงคำว่ามนุษย์ปลวกเนี่ยนะครับสมัยตอนที่เราเรียนหนังสือแล้วเราเรียกเพื่อน ว่าไอ้ปลวกเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นคนที่แบบ ชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่นหรือว่าแบบนิสัยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่นั่นมันเป็นด้านลบของคนที่เป็นปลวกใช่ไหมแต่วันนี้เราพูดถึงเรื่องของพลังด้านบวกลองมองมุมด้านบวกของปลวกกันดูบ้างสิครับปลวกนี่เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งอย่างนะครับที่เวลามันรวมตัวกันเยอะๆเนี่ยนะมันสามารถที่จะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นจอมปลวกที่มีความสูงมหึมาหรือแม้กระทั่งบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยถ้าปลวกรวมพลังที่จะพังทลายมันเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นปลวกถ้ารวมตัวกันจะมีความสามัคคีอย่างมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้สาเหตุที่เราชวนทุกๆท่านมาเพราะว่าเราอยากจะชวนทุกๆคนมาเป็นมนุษย์ปลวกด้วยกันนะครับ
ก็อยากจะย้อนให้ฟังนิดนึงว่ากลุ่มพลังบวกนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่กรุงเทพเคยลุกเป็นไฟ ให้เราได้พูดกันมากขึ้นได้ยินกันมากขึ้น แล้วก็นั่นคือที่มาของเวทีในการสร้างแรงบันดาลใจอันนี้นะครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่เราเปลี่ยนสภาพตัวเองจากผู้จัดมาเป็นผู้ inspire บ้างนะครับก็ดีใจที่ที่วันนี้ชาวโฆษณาหลายคนมา แล้วก็จะเป็นผู้ที่ได้มาแชร์ให้พวกเราฟังในอะไรดีๆในมุมมองของเขานะครับ
ผมว่าวันนี้เราน่าจะได้ประโยชน์จากการ ได้มาฟังมาเจอคนที่เขาเอาเรื่องอะไรไม่รู้มาเล่าให้ฟังซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องราวมหัศจรรย์ เป็นเรื่องที่ มันกินใจครับหวังว่าการมานั่งฟังวันนี้มันจะมากไปกว่าการมานั่งฟัง
ผมสายตาผมมองไม่ชัดนะฮะ ก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนปรบมือแล้วก็ดูครับว่ามีคนเยอะ เดี๋ยวผมจะขอร้องเพลง เป็นเพลงที่ ทำให้ผมลุกขึ้นมา สู้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนที่ผมเกิดภาวะที่ประสาทตาผมเสื่อมใหม่ๆนะครับ ก็ลองฟังกันดู และถ้าร้องได้ช่วยผมร้องด้วยนะครับ หากเปรียบกับชีวิตของคนเมื่อยามสุขล้นจนใจ มันยังไม่อยู่ ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บจนทุกข์ดังพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู อดทนเวลาที่ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจาง ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับพี่แฮกและก็พี่เก๋อีกทีนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
วินาทีต่อจากนี้เป็นต้นไปแหละครับมนุษย์ปลวกจะมากัดกินสมองคุณแล้วด้วยการขึ้นมาบุกบนเวทีแห่งนี้นะครับ
อาชีพคนโฆษณาอย่างผมเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างปัญหาให้กับการบริโภคที่มากเกินและสร้างวัฏจักรอย่างต่อเนื่องไม่รู้จบ เราจะต้องมีโลกอีกสักกี่ใบ ถึงจะรองรับการบริโภคที่ฟุ่มเฟือยของสังคมเมือง ผมและภรรยาก็เลยคิดว่าทำอย่างไรที่จะให้ลูกของเรารู้จักกับการบริโภคที่พอเหมาะพอเพียงมีความสุขได้กับชีวิตที่เรียบง่ายในที่สุดเราก็ตัดสินใจทำเบิกบานบุรีให้ลูกของเรา ที่เบิกบานบุรี เราทำให้ชีวิตวิถีชีวิตมีความสุข อยู่กับธรรมชาติ บนความเรียบง่าย ความสุขหาได้ในชีวิตที่เรียบง่ายบนปัจจัยพื้นฐานของการดำรงชีวิตเวลานี้ผมรู้แล้วว่า สิ่งเดียวที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงได้ ก็คือ การใช้ชีวิตอย่างมีสติรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ผมเรียนรู้ว่าความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการบริโภคที่ฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นวันนี้ ลูกชายและลูกสาวของผม ก็ยังคงเป็นเด็กเมือง ที่ยังชอบใช้ชีวิตคนเมืองขณะเดียวกัน เด็กๆก็รู้จักกับการยับยั้งชั่งใจ เข้าใจความหมายของคำว่า ความจำเป็น กับความอยากได้ ขอบคุณครับ
เรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ย ไม่ใช่เรื่อง หลักๆเลย ที่เกิดขึ้นกับตัวผม แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับน้องสาวของผมครับ น้องนุชเนี่ย เป็นเด็กผู้หญิงน่ารักปกติร่าเริงแข็งแรงมาตลอดเธอก็เรียนจนจบระดับชั้นปริญญาตรีหลังจากที่เธอ รับปริญญาได้ไม่นานเธอก็มีอาการไข้ขึ้นสูงซีดและปวดกระดูก และก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคลิวคีเมียหรือมะเร็งเม็ดเลือดขาวซึ่งตอนนั้นเนี่ยโรคนี้ได้กระจายไป เกือบทั้งร่างกายละ การเจาะเลือดมา เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเลือดทั้งหมดเป็นเซลล์มะเร็งทั้งหมด จากเด็กที่มีความหวังมีอนาคต สดใสก็ต้องกลายมาเป็นเด็กที่ป่วย ผมก็ค่อยๆร่วงลง จนในที่สุดก็ไม่มีผมหัวคือหัวล้านจากคีโม ตอนนั้นทั้งครอบครัวของผมเนี่ยก็โศกเศร้าเสียใจแล้วก็ดำดิ่งลงไปกับความเศร้ามากก่อนที่น้องสาวผมจะป่วย ผมก็เหมือนวัยรุ่นทั่วๆไป อยากได้แล้วก็อยากได้อีกได้รับรางวัลนั้นแล้วก็ได้อยากได้รางวัลนั้นอีกความคาดหวังมันสูงขึ้นเรื่อยๆเลยไม่มีความสุขสักที หลังจากเหตุการณ์วิกฤตที่เกิดขึ้นคือน้องสาวผมใกล้จะเสียชีวิต ความคาดหวังผมตกลงมาเลย ผมขอแค่ว่าขอแค่ชีวิตน้องสาวผมกลับคืนมาพระเจ้าก็เข้าข้างผมน้องสาวผมก็สามารถรอดในช่วงเวลานั้นมาได้ และตัวผมก็ได้เรียนรู้ว่า ความสุขของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความคาดหวัง หากเราไม่ได้คาดหวังอะไรหรือคาดหวังไว้ต่ำๆไม่ว่าเหตุการณ์ภายหน้าจะเกิดขึ้นจะดีหรือจะเลวลงแค่ไหนเราก็จะสามารถมีความสุขได้ และทั้งหมดนี้ก็คือครอบครัวของผมครับขอบคุณมากครับ
เมื่อปีที่แล้วผมมีโอกาสได้ร่วมงาน ศิลปะงานหนึ่งจัดที่เมืองราชบุรี คืองานนี้เป็นงานที่ใหญ่มากแล้วก็ใช้เมืองเป็นแกลเลอรี่ใช้บ้านคนใช้ชุมชนเป็นที่แสดงงาน งานมันเป็นสเกลที่ใหญ่มากจนคิดว่าเฮ้ยมันจะสำเร็จได้ไงถ้าคนในชุมชนไม่เข้ามามีส่วน แล้ว พอคนในชุมชนเข้ามามีส่วนมันทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากครับจาทาวคือ ราชบุรีนะครับเมืองโอ่งนะครับ เป็นกลุ่มกราฟฟิตี้ที่ราชบุรีเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ทำงานนี้งานชิ้นใหญ่บิ๊กบึ้มนะครับ คนนี้เท่มากครับ น้าส้มเป็นคน ขับรถ รถบัสเนี่ยครับประจำทางเป็นศิลปินชาวบ้านที่ถูกเชิญมาแกก็เอา แล้วก็แสดงลงแสดงบนรถของเขาเลยสิ่งที่แกเห็นนะแกก็ถ่ายมาติดติดไว้คนที่นั่งรถแกก็จะได้ชมงานศิลปะนะครับอ่าอันนี้เป็นบิลบอร์ด งานงานชิ้นนี้เขียนโดยคุณศักดิ์วุฒิวิเศษมณีศิลปินชื่อดังอีกคนหนึ่งแต่พื้นที่นี้เป็นพื้นเป็นป้ายโฆษณาครับเจ้าของป้ายอนุญาตให้ใช้ฟรีอันนี้เป็นเรื่องสั้นขนาดยักษ์อยู่ริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ อาจารย์พระสอนเสวิกุล เมตตาเขียนเรื่องสั้นให้หนึ่งเรื่องนะครับแล้วเราก็เอาลงมาโปรยลงบนบนเขื่อนซึ่งงานนี้มันใหญ่มากมันยาวประมาณแปดสิบห้าเมตรนะฮะ ต้องใช้คนเยอะมากซึ่งถ้าคนในท้องถิ่นไม่มาร่วมไม่มาช่วยเนี่ยเด็กวัยรุ่นทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาก็มาช่วยเขามีงานทำเขาก็ถ้าวันไหนเขาว่างเขาก็มาตอนเย็นเขาก็มามาช่วยกันนะฮะ แล้วงานมันก็ออกมาได้ทำกันเป็นเดือนครับงานนี้โปรยตัวหนังสือ คนเหล่านี้ไม่ใช่คนที่เรียนศิลปะเลยบางคนนี่เป็น อ่า security ด้วยซ้ำเขาก็มาช่วยงานมาช่วยกันทำงานนี่ครับ I love จาทาวอย่างที่บอกว่าเขารักในสิ่งที่มีเขาภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็นนะครับ แล้วภาพเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งมันก็กลายเป็นเมืองศิลปะขึ้นมานะครับ ทุกบ้านคือแกลเลอรี่ทุกที่คือหอศิลป์ผมรู้สึกว่ามันเท่มากที่เขารักถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองนี่ครับเนอแต่ไม่เสี่ยวครับ ครับเนอเฉยๆฮะ โอเคครับขอบคุณครับ
เอ่อตั้งแต่สมัยผมเรียนนะผมมีความคิดว่า โลกเราเนี่ยมันเปลี่ยนเมื่อตอนที่เราปลูกนะครับ เพราะเราเริ่มปลูกเนี่ย เราเริ่ม ที่จะมีการควบคุมอะไรธรรมชาติอะไรต่างๆเข้ามาหาตัวเรานะครับ เราเริ่มควบคุมโลกบางอย่าง นะครับควบคุมวัวควายควบคุมพันธุ์พืชควบคุมอะไรต่างๆให้เป็นไปตามใจของเรา แล้วควบคุมมากยิ่งขึ้นนะครับวันที่เราควบคุมมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็ดันไม่รู้ตัวนะครับว่าเราเนี่ยจะเริ่มต่อสู้กับโลก นะครับ ต่อสู้กับสิ่งต่างๆที่ไม่เป็นไปตามใจของเรา เมื่อก่อนผมคิดอย่างนี้ และครั้งต่อไปเนี่ย เราก็ต้องมีคำถามมากขึ้นอีกว่าเราจะอยู่ แบบคล้อยตามกับโลกหรือเราจะบังคับมัน แต่ภายหลังนะครับผมเปลี่ยนไป เพราะผมเชื่อว่าถ้าเราปลูกได้ด้วยความคิดที่สร้างสรรค์ นะครับ ความคิดที่สร้างสรรค์เนี่ยมันทำให้ความคิดผมเองเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วย นะครับโลกเราเนี่ยจะสร้างสรรค์ด้วยการปลูกโดยเริ่มจากตัวเราเอง นะครับ ผมเปลี่ยนได้เพราะว่าเราเริ่มจากการที่เราปลูกใจของเราความคิดแบบนี้นะครับไม่ได้เป็นที่ผมทำคนเดียวความคิดผมมันเปลี่ยนไปเมื่อก่อนเรามีความทะเยอทะยาน ว่าเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้เป็นความคิดของเรา แต่พอเราทำด้วยตัวเองเราประสบด้วยตัวเองแล้วก็พบว่ามีหลายคนที่ทำแบบเดียวกัน นะครับมุมมองต่อโลกเราเนี่ยมันก็กว้างขึ้น เราก็มองเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยทำด้วยความคิดตัวเองที่หลากหลายสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็จะเป็นไปได้ อนาคตที่เราต้องการจะเลือกเนี่ยผมก็เลยได้บทเรียนจากการที่เราปลูกผักเองเนี่ยนะครับว่า สิ่งต่างๆที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องที่ใหญ่โตก็ได้ แต่สิ่งเล็กๆของเราที่เราทำเนี่ยมันมีพลังพอที่จะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองตัวเราเองได้ สิ่งเล็กๆเหล่านี้เนี่ยนะครับอย่างผักที่ผมถือมาเนี่ยในนี้มันมีทุกสิ่งทุกอย่างบรรจุอยู่ นะครับมันมีความหวังมันมีความฝันมันมีความตั้งใจมันมีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองแฝงอยู่ ปลูกอนาคตที่พวกเราเลือกกันนะครับ ปลูกพลังบวกในตัวพวกเราครับขอบคุณครับ